สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านภาษาไทยกันเนาะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านพยัญชนะและสระไปแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกอ่านประสมคำกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไป หน้า ที่เป็น อ่า หน้านี้นะคะ หน้าที่เป็นสระอานะคะ เดี๋ยวเด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ สระอา อ่านว่าสระอา กา อ่านว่ากอากา ภาพแรกตัวแรกนะคะ ให้เด็กๆชี้ที่ เป็นคำนะคะ ไม่ต้องชี้ที่รูปภาพนะคะ ขออาขา ยออายา ตออาตา รออารา ฝออาฝา งออางา นออานา ทออาทา เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ตัวแรกบรรทัดแรกนะคะ กออากา ขออาขา คออาคา งออางา จออาจา ชออาชา ซออาซา ตออาตา ทออาทา นออานา ปออาปา ผออาผา ฝออาฝา มออามา ยออายา รออารา รออารา วออาวา สออาสา หออาหา ภาพแรกตัวแรกนะคะ สออาสา รออารา สารา ภาพต่อไป ฝออาฝา กออากา ฝากา ภาพต่อไป ทออาทา ยออายา ทายา ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยสอนเด็กๆด้วยนะคะ แล้วอัดคลิปส่งมาให้คุณครูเพชรดูด้วยนะคะ เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ เราจะมาฝึกอ่านสระตัวต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ